เรียนคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติทุกท่าน โรงเรียนอนุบาลรัตนบุรี เป็นตัวแทนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 นำนวัตกรรมการใช้หลักสูตรต้านทุจริตศึกษา 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรม รูปแบบกิจกรรมเสริมสร้างนักเรียนคุณลักษณะสุจริตแบบองค์รวม RP Co2C เข้าร่วมการประกวดแข่งขันกิจกรรมภายใต้โครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา โครงการโรงเรียนสุจริตระดับภูมิภาค โดยนางสาวพิมพิสา ยวงทอง ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลรัตนบุรี เป็นตัวแทนนำเสนอค่ะ
การออกแบบนวัตกรรม 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรมต้านทุจริต เพื่อพัฒนาคุณลักษณะสุจริต โดยได้รับความร่วมมือจากคณะครูทุกคนในโรงเรียน ให้มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบบูรณาการ เพื่อส่งเสริมคุณลักษณะสุจริต 5 ประการ โดยการวิเคราะห์หลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน หลักสูตรท้องถิ่น โครงการโรงเรียนสุจริต และหลักสูตรต่อต้านการทุจริต ศึกษาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของหลักโรงเรียนสุจริต โดยให้สอดคล้องกับคุณลักษณะทักษะในศตวรรษที่ 21 และการออกแบบการเรียนการสอนแบบ Active Learning โดยการจัดการเรียนการสอนจะจัดการเรียนการสอนทั้งในห้องเรียน นอกห้องเรียน และกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ เกิดเป็นนวัตกรรม 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรมต่อต้านการทุจริต ในรูปแบบที่มีชื่อว่า รูปแบบกิจกรรมเสริมสร้างนักเรียนคุณลักษณะสุจริตแบบองค์รวม RP2C ซึ่งส่งเสริมให้นักเรียนมีคุณลักษณะสุจริต 5 ประการ
สำหรับกิจกรรมเสริมสร้างนักเรียนคุณลักษณะสุจริตแบบองค์รวม RP Co2C ประกอบด้วย กิจกรรมการเรียนการสอน 5 รูปแบบคือ Reading Activity กิจกรรมการอ่าน Project Learning กิจกรรมโครงงาน Collaborative Learning กิจกรรมการเรียนรู้แบบร่วมมือ Concept Mapping กิจกรรมสร้างองค์ความรู้ด้วยแผนผังความคิด Creative Products กิจกรรมสร้างสรรค์ชิ้นงาน กำหนดรูปแบบการพัฒนาเสริมสร้างนักเรียนคุณลักษณะสุจริตแบบองค์รวม RP Co2C โดยได้นำไปออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ที่ส่งเสริมความรู้ ทักษะการคิด กระบวนการคุณลักษณะสุจริต นำไปตรวจสอบคุณภาพโดยผู้เชี่ยวชาญ 3 ท่านที่โรงเรียนแต่งตั้งขึ้น ประกอบด้วยผู้อำนวยการโรงเรียน รองผู้อำนวยการโรงเรียน และหัวหน้ากลุ่มงานบริหารวิชาการ นำไปกำหนดแนวการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมคุณลักษณะสุจริต โดยใช้รูปแบบกิจกรรมเสริมสร้างนักเรียนคุณลักษณะสุจริตแบบองค์รวม RP Co2C ในแต่ละชั้นเรียน นำรูปแบบ RP Co2C เข้าไปสู่หน่วยการเรียนรู้หน่วยที่ 3 หน่วยสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริต และตรวจสอบคุณภาพ รูปแบบการใช้หลักสูตร หน่วยการเรียนรู้หลักสูตรต้านทุจริตศึกษาหน่วยที่ 3 สตรองจิตพอเพียง โรงเรียนอนุบาลรัตนบุรีนำไปใช้ 4 รูปแบบ คือบูรณาการการเรียนการสอนกับกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ปรากฏในชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 และชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 บูรณาการการเรียนการสอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้อื่น ๆ ได้ทุกชั้นเรียน จัดในกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน จัดเป็นกิจกรรมเสริมหลักสูตร ผลการเรียนรู้ในหน่วยสตรองจิตพอเพียง ประกอบด้วยมีความรู้ความเข้าใจ ปฏิบัติตน ตระหนักและเห็นความสำคัญของสตรองและมีจิตพอเพียงในการต่อต้านทุจริตทุกรูปแบบ กิจกรรมการเรียนรู้รายชั้นเรียน ระดับชั้นอนุบาล จัดกิจกรรมโครงการหนูน้อยสวนสมุนไพร ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 จัดกิจกรรมการอ่านสู่โครงงานข้าวจี่ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 กิจกรรมการอ่านสู่โครงงานส้มตำ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 กิจกรรมเรียนปลูกเรียนแปล ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 กิจกรรมอยู่อย่างรู้คุณค่าใช้รักษาอย่างพอดีพาชีวีให้พอเพียง ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 กิจกรรมภูมิปัญญาพาพอเพียง ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 กิจกรรมองค์ความรู้แห่งภูมิปัญญา กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนจัดในกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมจิตอาสา กิจกรรมชมรม และกิจกรรมแนะแนว กิจกรรมระบบดูแลนักเรียน จัดทั้งชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ ผลการดำเนินการผลสัมฤทธิ์ผลประโยชน์ที่ได้รับ ผลการประเมินคุณลักษณะสุจริต 5 ประการ คือการประเมินทักษะกระบวนการคิด การมีวินัย ความซื่อสัตย์สุจริต อยู่อย่างพอเพียง และจิตสาธารณะ ผลการประเมินคุณลักษณะสุจริต 5 ประการของนักเรียนโรงเรียนอนุบาลรัตนบุรี ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนกระทั่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีผลการประเมินคุณลักษณะสุจริตอยู่ในระดับดีมาก ผลการนิเทศการจัดกิจกรรมส่งเสริมคุณลักษณะสุจริต 5 ประการ ครูผู้สอนมีการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมคุณลักษณะสุจริตให้เกิดกับนักเรียนอยู่ในระดับดีมาก ผลการจัดกิจกรรมในหน่วยสตรองจิตพอเพียง โดยการนำเอานวัตกรรม RP Co2C ไปใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่ส่งเสริมคุณลักษณะสุจริต กิจกรรมการอ่าน เช่น กิจกรรมคลินิกภาษา กิจกรรมโครงงาน โครงงานสำรวจระบบนิเวศในนาข้าว โครงงานสำรวจพันไม้เพื่อแต่งคำกลอน โครงงานข้าวจี่ โครงงานส้มตำ โครงงานปลูกผักกับหัว โดยใช้หลักของแรงโน้มถ่วงของโลก กิจกรรมคนดีศรีอนุบาล กิจกรรมการเรียนรู้การปลูกผัก ซึ่งเกิดขึ้นในกิจกรรมการร่วมมือ โครงการเรียนรู้ปลูกกล้วยหงายราก กิจกรรมสร้างองค์ความรู้ด้วยแผนผังความคิด นักเรียนสรุปองค์ความรู้และจัดทำเป็นนิทานหน้าเดียวในกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆค่ะ กิจกรรมสร้างสรรค์ชิ้นงาน กิจกรรมที่เห็นเด่นชัดที่สุดคือกิจกรรมกระเป๋าผ้าลดโลกร้อน ซึ่งเป็นการดำเนินการในลักษณะของบริษัทสร้างการดี และได้นำเข้าร่วมการประกวดในระดับภูมิภาคในปีการศึกษานี้ด้วยค่ะ ผลการใช้กิจกรรมเสริมหลักสูตรในหน่วยสตรองจิตพอเพียงในระดับอนุบาลมีโครงการหนูน้อยสวนสมุนไพร โครงการเรียนรู้จากภูมิปัญญา กิจกรรมเพาะเห็ดฟางในตะกร้า ผลการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนในหน่วยสตรองจิตพอเพียง เช่น โครงการลูกเสือจิตอาสา โครงการสภานักเรียน กิจกรรมแนะแนวอาชีพ โครงงานพัฒนาอาชีพ ทำน้ำยาล้างจานมะกรูด โครงงานการจัดการขยะครบวงจรของกิจกรรมสภานักเรียน โครงการเรียนรู้ด้วยหนังสืออิเล็กทรอนิกส์หรือ อีบุ๊ก เป็นโครงการที่จัดกิจกรรมเพื่อแก้ปัญหาพฤติกรรมการเรียนรู้ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ ปัจจัยแห่งความสำเร็จ ผู้บริหารคณะครูบุคลากร คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนอนุบาลรัตนบุรี มีความสตรองในการให้ความร่วมมือ นักเรียนมีความสตรองในการปฏิบัติตนตามคุณลักษณะอันพึงประสงค์ 5 ประการของโรงเรียนสุจริต นักเรียนมีความสตรองในการเปลี่ยนความคิดเห็นและพฤติกรรมของตนเองตามคุณลักษณะอันพึงประสงค์ 5 ประการของโรงเรียนสุจริต นำมาสู่ความสำเร็จในการส่งเสริมและเสริมสร้างคุณลักษณะสุจริตให้กับนักเรียนโรงเรียนอนุบาลรัตนบุรี บทเรียนที่ได้รับนวัตกรรม RP Co2C นี้เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมการเรียนรู้ในรูปแบบ Active Learning ซึ่งจะเสริมสร้างคุณลักษณะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ด้วย สามารถที่จะนำไปใช้ในการบูรณาการการเรียนการสอนปกติ ใช้ในกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ใช้ในกิจกรรมเสริมหลักสูตร เพื่อเสริมสร้างความซื่อสัตย์สุจริต การอยู่อย่างพอเพียง สร้างจิตสาธารณะ ส่งเสริมความรู้ความคิดทักษะ คุณธรรม นำมาสู่ความสตรองจิตพอเพียงในที่สุดค่ะ การเผยแพร่การได้รับการยอมรับ โรงเรียนอนุบาลรัตนบุรีได้นำการเรียนการสอนแบบ RP Co2C ไปยกร่างเป็นหลักสูตร ส่งเสริมให้มีการเรียนการสอนแบบออนไลน์ เผยแพร่ในรูปแบบเว็บไซต์ โรงเรียนเป็นแหล่งศึกษาดูงาน คุณครูได้จัดทำ Best Practice ในการจัดการเรียนการสอน รางวัลที่ได้รับครูนักเรียนได้รับรางวัลในระดับชาติ ระดับภูมิภาค ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 และรางวัลจากหน่วยงานการศึกษาอื่นๆ เช่น รางวัล โอเบกอวอร์ด รางวัลครูดีในดวงใจ รางวัลศิลปะหัตถกรรมนักเรียนค่ะ
รูปแบบ การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของโรงเรียนอนุบาลรัตนบุรี เพื่อให้นักเรียนเกิดคุณลักษณะสุจริต โดยใช้รูปแบบองค์รวม R P C 2 C เป็นนวัตกรรมการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ให้นักเรียนเกิด ทักษะเกิด คุณลักษณะสุจริต ที่นำมาใช้ในกิจกรรมการเรียนการสอน 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรมทำให้นักเรียนเกิดคุณลักษณะสุจริต 5 ประการ ซึ่งจะทำให้นักเรียนเป็นคนดีของสังคมต่อไป
Really for improving knowledge. We have learned several projects, such as planting mushroom project, cooking soda project to make four more over a people, do some project, coffee project, and other students do inventing beautiful project. By this way of learning it learns us to create masterpieces. Collaborative process lets us to work with team, analyze all information, and make conclusion by using mind mapping. Thank you.
ค่ะสำหรับการนำเสนอ 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรมต้านทุจริตของโรงเรียนอนุบาลรัตนบุรี ขอนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ